กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เปิดพื้นที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับงานด้านศิลปวัฒนธรรม โดยได้นำเรื่องราวด้านดนตรีไทย ที่ไม่ค่อยได้หยิบยกขึ้นมาให้เด็กเยาวชน และสังคมได้รับรู้ถึงคุณค่า และความยิ่งใหญ่ของดนตรีไทย ซึ่งสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ผ่านการแสดงละครเวทีเรื่อง รอยดุริยางค์ The Musical ให้กับคณะนักเรียนนิสิตนักศึกษา ในสถาบันต่างๆ ได้เข้าร่วมศึกษา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสัมผัสประสบการณ์ตรงของเบื้องหลังการจัดแสดงละครเวที โดยจะได้รับความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวกับแนวคิด การออกแบบแสงสีเสียง และเทคนิคมัลติมีเดียต่างๆ ที่ใช้ในการแสดงละครเวทีค่ะ
ขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมากที่เปิดโอกาสวันนี้ โชคดีจริง ๆ พวกเราได้มีโอกาสได้ชมเบื้องหลัง เรายังได้ทราบความเป็นมานะคะ วิธีการคิดวิธีการสร้างสรรค์
มีการนำเอาเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างมารวมกันทำให้เห็นถึงความงามของศิลปะ แล้วก็ละครเวทีมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับพวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติก็ขอขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับที่มอบโอกาสให้พวกเราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับละครเวทีเรื่องรอยดุริยางค์นะครับแล้วก็ให้มาเรียนรู้เกี่ยวกับความสามารถในด้านทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของละครเวทีนะครับขอบคุณครับ
ซึ่งกิจกรรมชมเบื้องหลังละครเวทีรอยดุริยางค์ The Musical นับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ได้เปิดศูนย์วัฒนธรรมเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ให้กับนักเรียน นิสิต นักศึกษา ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และน้องๆ สามารถติดตามกิจกรรมดีๆทางวัฒนธรรมได้ทาง www.culture.go.th ค่ะ